เรามาดูความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยค่ะ โดยความคืบหน้านะคะได้มีการกำหนดวันพูดคุย การหาแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ และพร้อมหารือยุติสถานการณ์ความรุนแรงในช่วงของเทศกาลถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ ความคืบหน้าผู้อำนวยการนะคะในส่วนของการพูดคุยหาแนวทางการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยผู้อำนวยความสะดวกประเทศมาเลเซียกำหนดวันพูดคุยสันติสุข แก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ระหว่างนายฉัตรชัยบางชวด หัวหน้าคณะพูดคุยกับ BRN ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียในวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นการพูดคุยครั้งแรกหลังรัฐบาลได้มีการจัดตั้งให้นายฉัตรชัยเป็น หัวหน้าพูดคุยคนใหม่ค่ะ โดยในการพูดคุยกับทางทีม BRN ครั้งใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ใน 3 กรอบ 3 กรอบที่ได้พูดถึงการแสวงหาข้อยุติร่วมกันทาง BRN ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการพูดถึงการลด เหตุความรุนแรง โดยมีการปรึกษาหารือสาธารณะกับภาคประชาชน รวมไปถึงการหาทางออกร่วมกันทางการเมือง รวมไปถึงการแก้ไขแบบมีส่วนร่วมร่วมกันค่ะ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการพูดคุยสันติสุขกับทาง BRN โดยมีเป้าหมายในการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการยุติสถานการณ์ความรุนแรงช่วงปลายปีนี้ และคาดว่าจะได้มีการรองรับแผนงานร่วมกันในการสร้างสันติสุขแบบองค์รวมในช่วงเดือนเมษายน 2567 ซึ่งปลายเดือนนี้ค่ะทางพลโท ปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่ 4 ก็ได้มีการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนกองทัพภาคที่ 4 ในการพูดคุยทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายเทคนิคที่จะเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียพูดคุยกับหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของทาง BRN ซึ่งจะเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกัน จะมีการหารือถึงความเป็นไปได้ในการยุติสถานการณ์ความรุนแรงในช่วงเทศกาลถือศีลอดในห้วงเดือนรอมฎอนกลางเดือนมีนาคม 2567 ก่อนที่จะลงนามในนาม JCTT เพื่อเป็นการร่วมกันสร้างบรรยากาศสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ